الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับวันนี้ผม แล้วก็มีวิทยากรผู้ทรงเกียรติด้านขวาของผมนะครับท่านอาจารย์ยะฟัดหรือท่านอาจารย์เฉลิมพองใสครับ เรามาอยู่ด้วยกันที่เขายายเที่ยงแล้วก็ยามเช้าแบบนี้นะครับคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เราได้มีพลังแรงบันดาลใจ
ครับ
พลังแรงบันดาลใจในไปอาคิเราะห์นะครับ
ครับ
โดยใช้ดุนยาเนี่ยฮะความสวยของดุนยาเช้ามามีความสดใส ครับ มีบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดเรื่องดีๆครับให้เราได้ดำเนินชีวิตใช้ดุนยาในไปอาคิเราะห์อาจารย์มีอยากมีเรื่องอะไรอยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมท่านฟังบ้างครับ
ครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติเมตตาปราณีความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านครับอาจารย์ยาซีนสลักเพชรกับผมวันนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นฮิดายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาทำงานศาสนากัน แล้วก็มามีโอกาสได้มาพักค้างแรมที่เขายายเที่ยงค่ำคืนนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ในข้อคิดยามเช้านี้เราได้นั่งคุยกันแล้วก็มีประเด็นที่ น่าจะได้แชร์ให้กับบรรดาท่านพี่น้องผู้ฟังได้ได้มีโอกาส นะครับได้รับรู้ข้อมูลทางวิชาการนิดหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศที่เราไม่เห็นแล้วเราคิดได้อาจารย์ว่า
อืมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มานี่เพียงแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งที่เองที่เราได้เห็นได้พับความเห็นความสวยงาม
อืม
ความร่มเย็นความชุ่มฉ่ำนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ต้องไม่ลืมเลยคือการชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ใช่ครับ
หะดีษนบีมีอยู่ต้นหนึ่งอาจารย์ที่อยากจะได้บอกกับนำเรียนเพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกันนะครับว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกตูบา
อืม
ลิมันฮูเดอัลอิสลาม
อืมครับ
บุคคลที่ถือว่าจะมีบุคคลโชคดีคือหนึ่งได้รับฮิดายะห์ บุคคลที่ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขานั้นอยู่ในกรอบของความเป็นมุมินผู้ศรัทธาเป็นมุสลิมผู้รักในศาสนาของอิสลามปฏิบัติตนอย่างในแนวทางของศาสนานั่นถือว่าเขาเป็นคนโชคดี
โอ้ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
ฮูดียะลิลอิสลาม มันมีอยู่สามประเด็นครับในหะดีษนี้บอกว่าหนึ่งคนที่รับฮิดายะห์ถือเป็นคนโชคดีแล้ว
ได้รับ
แล้วเราจะบริหารฮิดายะห์นี่ยังไงนะเนี่ยมัดที่อัลลอฮ์ให้มาฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ให้มาทำอย่างไร ก็บุคคลที่โชคดีประเภทที่หนึ่งก็คือผู้ได้รับฮิดายะห์ วะรูซิกอกะฟาฟัน
อืมครับ
ประเด็นที่สองก็คือเขารับริสกีอย่างพอเพียง วันเนี้ยเราเห็นพี่น้องของเราเนี่ยที่ภูล้านดาวนะที่เรามาพักกันคืนเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ ครับครับ
เขามีริสกีเขาก็ทำ ธุรกิจอิสลามนะครับทำให้มาต้อนรับอาหารฮาลาลที่พัก สะอาดนะครับบรรยากาศดีมาถึงแล้วนึกถึงฮิตมานึกถึงเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืมครับ
และริสกีเนี่ยนะไม่ว่าจะได้รับแค่ไหนก็ตามรูซีก็กับฟ้าฟันเขามีความพอเพียงในริสกีนั้น
อืม
อ่าในความพอเพียงแล้วก็อันที่สามนะครับในประเด็นสุดท้ายก็คือบุคคลที่จะรับความโชคดีในประการที่สามก็คือ วะกอนนะอะฮุลลอฮุบิมาอาจาฮุ
อืมครับ
เขามีความพอเพียงพอใจเหลือเกิน
อืม
ต่อสิ่งที่เขาได้รับจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยมัดก็ดี เรื่องของเอ่อความสุขหรือแม้กระทั่งจะมีความทุกข์มาแผ่วพานบ้างเนี่ย
อืม
ก็น่าอ่ะพอเพียงแล้วว่าไอ้อย่างเราโดนแค่เนี่ยมันคนอื่นที่แย่กว่าเรายังมีอีกเยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้นครับอาจารย์ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเป็นการข้อคิดเล็กๆน้อยๆครับว่าเราได้ได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วปูบาถือว่าเรานั้นเป็นบุคคลที่รับความโชคดีครับอาจารย์
อ๋อครับ อ่าท่านผู้ชมท่านฟังครับ เหมือนผมฮะใจรู้สึกใจฟูฮะ
อืม
ใจรู้สึกว่ามีมีชีวิตแล้วก็มีชีวาด้วยนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วก็ได้ฟัง
อืมครับ
ครับการถ่ายทอดคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามข้อสามประเด็นเนี่ยผมว่าโอ้โหมันเป็นมันเป็นความความโชคดีตูบานะครับตูบาในความโชคดีนะครับหรือบางบางครั้งบางครั้งก็แปลอุลามะบางท่านก็แปลว่าก็คือหนึ่งในสวรรค์ ชื่อสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงได้ทรงสร้างขึ้นมาครับที่จะเป็นของคนที่มีลักษณะสามประการนะฮะ
ครับ
นั่นมันฮุดิยะลินอิสลามนะครับคนได้รับทางนำฮิดายะห์ได้รับอิสลามนะครับถือว่ามันเป็นมันเป็นอันดับหนึ่งมันเป็นประตูแห่งความดีความสำเร็จคนที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเรามีพระเจ้าเรามีผู้ที่พึ่งพิงเรามีทิศทางในการใช้ชีวิตมีกรอบมีชะรีอะห์ในการดำเนินชีวิตครับ
อืม
อะไรควรไม่ควรนะครับ
อืมครับ
ความเป็นปึกแผ่นความความดีงามประตูความดีงามเนี่ยเปิดทั้งหมดเลยฮะเหมือนผมอาจารย์ยาฟัตนะฮะวันนี้แล้วก็ทีมงาน เรามาทำในสิ่งที่ดีๆนะครับเราได้ร่วมกันทำในสิ่งที่ดีๆเรา เราใช้สิ่งที่ดีๆเนี่ยที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ยได้ทำเป็นวะซีละห์ตะกรุบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสิ่งแรกที่ถือว่าเป็นเป็นความล้ำค่าที่สุดเลยของของเราท่านทั้งหลายนั่นคือการที่เราได้รับทางนำครับ ทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิดายะห์เตาฟีกฮิดายะห์ความสำเร็จ
อืม
ที่เราได้รับอิสลาม นั่นการรับอิสลามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่เป็นเรื่องที่ดีแล้วแต่สิ่งที่มันมีความดี ความดีเนี้ย มันจะไม่สามารถที่จะให้ประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรนอกจากต้องอาจารย์ใช้คำว่าต้องบริหารจัดการฮะ
อืม ครับ
ต้องบริหารจัดการฮิดายะห์ด้วยบริหารจัดการในชีวิตของเราให้สอดคล้องกับชะรีอะห์บทบัญญัติศาสนาเนี่ยอัลลอฮ์ให้สิ่งดีๆกับเราให้เราได้อยู่ในอิสลามนะฮะให้ได้รับความดี
อ่าถูกต้อง อืม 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 ครับ
แต่ถ้าหากบางครั้งบางครั้งฮิดาตูบาความสุขจะไม่เกิดขึ้นความโชคดีจะไม่เกิดขึ้นมันอยู่ที่ตัวเราที่เราไม่พยายามบริหารจัดการ
ถูกต้อง
นะนั้นเรามาบริหารจัดการฮิดายะห์เรารักษานะ
รักษาจะ อืมบริหารและรักษาสิ่ง
คือเราต้องทุ่มเทต้องพยายามนะต้องทุ่มเทต้องพยายามคิดใฝ่ในสิ่งที่ดีๆ ในสิ่งนั้นนะครับและพอเราได้บริหารจัดการหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งในแนวทางในการบริหารจัดการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทรงแนะนำเรานั่นคือ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คือรุซิกอกาฟาฟัน นะครับพอได้รับริสกีปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์เนี่ยเขามีความพอเพียง
อืม
พอใจในสิ่งที่อยู่นะฮะเขาไม่โลภจนเกินไปเพราะชีวิตของเขาเนี่ยเขารู้ว่าชีวิตดุนยาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ทางผ่านไปอาคิเราะห์
ครับผม
ก็เก็บก็สะสมมันคนเดินทางอาจจะเดินทางเหมือนเราเดินทางมาเนี่ยฮะ
ครับ
ว่าเขาจะเที่ยงสามร้อยกว่ากิโลใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เสบียงที่เรามาก็พอประมาณนะครับแต่ชาติที่จ่ายก็พอประมาณเพราะยังไงจะต้องกลับบ้านอินชาอัลลอฮ์ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็พอประมาณนะฮะแต่มาต้องกินต้องใช้ต้องต้องมีสะมีเสบียงมาเนี่ย
อืม
แต่แล้วสุดท้ายก็ต้องกลับไปเช่นเดียวกันครับให้เราคิดว่าเราอยู่ในดุนยาเนี่ยเหมือนว่าเราไปเป็นทางผ่านเราไปแต่ทางผ่านเนี่ยไปอาคิเราะห์และขณะที่เป็นทางผ่านเนี่ยในขณะเดียวกันเราก็เป็นมัสเราะห์
อืมอืม
เป็นแหล่งเพาะปลูกเป็นที่ผลิต เก็บสะสมเสบียงไปอาคิเราะห์นะครับ
อืม
นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญพอได้รับ <coughs> ริสกีมาแล้วนั้นเราก็ เราเราได้ขอขอให้ได้ริสกีที่พอเพียงเลยเสร็จแล้วเหนือกว่าริสกีที่พอเพียงคือก้อนนะอัลลอฮ์ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ขอให้อัลลอฮ์ให้ได้ความเพียงพอ
อืม
อ่าเพียงพอในริสกีปัจจัยที่ได้ถ้าริสกีที่มาที่ได้มาเนี่ยคน เราเป็นร้อยล้านพันล้าน
อืมอืม
ถ้าเราไม่มีความพอเพียงหรือเพียงพอเนี่ย มันก็ยังเป็นคนจนอยู่
ยังมันมันยังไม่หยุด
ไม่หยุดใช่ไหมฮะเหมือน
ยังไม่หยุดนะอาจารย์
ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกหะดีษหนึ่งกับเรานะว่าเนี่ยทำให้ว่าอัลลอฮ์ให้
ครับ
ให้ให้เราเนี่ยเป็นวาดีวาดีก็คือเป็นลำธารที่มี
อืม อืม
ทองทั้งสองสองลำธารเลย
ครับ
แต่ถ้าหากว่า โดยโดยสัญชาตญาณดิบๆของเราเนี่ยมันก็ไม่พอหรอก
อืม <laughs>
ถ้าเราถ้าหากว่าเราไม่มีความเพียงพอไม่มีไม่มีอิสลามไม่มีอัลลอฮ์ไม่มีการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เนี่ยเราก็ยังยังหาลำธารที่สามอยู่อีกมันไม่พอ
ใช่ไหมฮะ อืม อืม
ครับนั่นคือเรื่องที่เตือนสติกับเราครับว่าอ๋อพอประมาณพอเพียง
ครับ อืม
อัลลอฮ์ให้ริสกีพอเพียงกับเรามาก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ความรวยหรือไม่รวยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินแต่มันอยู่ที่ใจเราต่างหากนะฮะใช่
อืม อืม ถูกต้องครับ
อัลกีนะกีนันนับซีใช่ไหมฮะรวยคือรวยใจ
ทำดี ครับครับ ช่วยใจอืมครับพี่
ใช่อาจารย์มีมีบางประเด็นที่อยากเสริม
ครับ
เติมในเรื่องราวดังกล่าวต่อไหมครับ
ครับ ก็คืออย่างนี้ฮะเราคุยกันสั้นๆนะข้อคิดยามเช้านะครับที่อาจารย์ยาซินก็ทำเป็นอิสติกอมะห์มาตลอดเวลา
ครับ ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ติดตามเยอะแยะมากในเพจนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นฝากไว้ว่ามุมมองของดุนยอเนี่ย
อืม
มุมมองของดุนยอที่จะสรุปจากข้อมูลที่อาจารย์ยาซินได้ขยายเมื่อสักครู่นี้จากหะดีษต้นนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
ประเด็นของการที่เราจะใช้วิจารณญาณหรือว่าใช้วิชั่นในการมองเนี่ยนะครับว่า
อืม
ท่านนบีได้มองให้เราเนี่ยมองในดุนยออย่างนี้นะในสังคมว่า
อืมอืม ครับ
อุนซุรอิลามันอัสฟะลมินกะ
โอ้ใช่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 
อาจารย์ วะลาตันซุรอิลามันฟาวกอกะ
อืม
นี่คือประเด็นของการมองในมุมมองที่จะก่อให้เกิดความสุข
ความสุขใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะไอ้ความสุขที่อาจารย์บอกพอเพียงพอแล้ว
อืม
ดีกว่านะครับก็คืออุนซุรอิลามันอัสฟะลมินกะดูคนแย่กว่าเราอาจารย์
อืมอืม เปรียบคนที่ด้อยกว่าเรา
โอ้โหคนที่เขามีน้อยกว่าเราคนที่เขาลำบากกว่าเราคนที่อัสฟะละต่ำกว่าเรา
ใช่ อืม อืม
ในแง่ของสุขภาพร่างกายอาจารย์นะ
อืมเขาก็ลำบากมากกว่าเรา
ในแง่ของอ่าริสกีนะครับทรัพย์สินเนี่ยมัดต่างๆดูคนที่เขาด้อยกว่าเราแล้วเราเนี่ยจะชุกรต่ออัลลอฮ์ตลอดเวลา
ใช่ใช่
อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์อยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ <coughs> พยายาม กระทำอิบาดัตเพื่อแสดงการขอบคุณอัลลอฮ์ในในหลายมิติเลยทีเดียวเพราะเรามองว่านี่อัลลอฮ์โปรดปรานเราเหลือเกิน
อืม
ก่อนนาอะในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ได้กลับมาสู่หะดีษนี้
อืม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 
มันจะโยงกันอยู่ อัสฟะลามินกะดูคนแย่กว่าเราวะลาตันซุรอิลามันเฟากะในดุนยานี่นะ
อืมครับ
อย่าไปพิจารณาไม่ได้คำว่าใช้มามองนะให้พิจารณาอุซุรเนี่ย
อ๋อดูแล้วพิจารณาเชิงพิ
วะลาตันซุร ต้องในเชิงพิจารณาไม่ใช่ไม่ใช่เห็น
อ่าเปรียบเทียบดูใช่ใช่ไม่ใช่ดูเห็น
ให้ ไม่ใช่ดูเห็นผ่านแต่ว่า
อืม
อ่าอุนซุรอิลามะวะลาตันซุรอิลามันฟาวกะอย่าไปพิจารณาวิเคราะห์ดูคนที่เหนือกว่าเราเหนือในทุกด้านของดุนยอ
อืม อืม
อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เขาดีแล้ว นะเขาจะมีโอกาสมาช่วยเราหรือมาช่วยผู้คน
อืม อืม
แต่แต่ถ้าหากว่ามองอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกตำหนิตุฮันว่าแม่เราก็ทำดีตรงเยอะนะ
อืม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 
เราก็พยายามตั้งเยอะนะช่วยเหลือคนก็เยอะทำไมเราอยู่แค่นี้เลย
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
อ่านี่ก็จะไปตำหนิเนี่ยมาตุฮันอีก
อืม
มันเป็นเส้นทางของผู้ศรัทธาครับพี่น้องครับพอคิดย้ำเช้าแค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรในการที่ดำเนินชีวิตแค่ดุนยอเพราะมันเป็นทางผ่าน
อืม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 
เป็นสิ่งเพาะปลูกเท่านั้นที่เราจะสรรหาที่จะบริหารจัดการที่เราจะรักษาสิ่งที่เป็นเนี่ยมัดเป็นฮิดายัตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มา แล้วก็นำข้อมูลดีๆเหล่านี้ทั้งเนี่ยมัดและฮิดายะห์เนี่ยไปสู่พี่น้องรอบข้างเราครอบครัวเรานะครับแล้วก็ทำให้เขานั้น เดินไปตามกรอบที่มันควรจะเดินเพื่อให้เขาอยู่ในกรอบของความเป็นบุคคลที่ เป็นคนที่มีความพอเพียงและเป็นคนที่มีอิสลามมีฮิดายะห์เหมือนกับเราทุกคนครับอาจารย์ครับ
อืมใช่ครับผมขออนุญาตอ่ามีประเด็นหนึ่งครับที่ที่ที่จับประเด็นตั้งแต่เริ่มแล้วก็พอดีเอาผ่านไปได้กลับมาแล้วฮะคือเรื่องประเด็นว่าขอบคุณอัลลอฮ์ฮะ
ครับ อืม อืม
ประเด็นที่มีความสำคัญมากเลยครับเมื่อเราได้ดูเนี่ยมาความเนี่ยมาคือความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามานะถึงแม้ว่าเราจะน้อยนะแต่ว่าลองเปรียบคนที่น้อยกว่าสิ
ครับ อืมอืมอืมครับ ครับ โอ้
คนที่เขาลำบากมากกว่าเราสิตอนนี้เราทุกข์นะ
อือฮึ
เราลำบากนะลองดูคนที่ทุกข์มากกว่าเราสิคนที่บ้านไม่มีไม่ไม่จะอยู่นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่
เราบอกว่ารถเราเล็กเนี่ยดูคนที่ไม่มีเขาไม่มีรถ
ถูก
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องมาเลย
นั้นพอเราได้คิดแบบนี้แล้วนั้นมันทำให้เรานั้นไม่ดูถูกในเนี้ยมาที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา
ชุกรทุกเรื่อง
มันยิ่งกว่านั้นมันทำให้เราต้องชุกรฮะชุกรแปลว่าขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราในวันนี้ฮะ
อืม
นั้นจำนวนปริมาณที่ให้มาเนี่ย
อืม
สิ่งที่เป็นเนี้ยมาให้กับเรามาเนี่ยเป็นเป็นเพียงแค่เปลือกของเรื่องหลักสำคัญคือแก่นของเรื่องก็คือว่าให้เราได้รู้จุกให้เราได้รู้สำนึกในบุญคุณอันนั้นนะฮะ
อืม อืม อืม
ให้เราได้มองคนที่ต่ำกว่า
ครับ
นะครับในนั้นในเรื่องของเรื่องของดุนยานะในเรื่องของทรัพย์สินความมั่งคั่งการเป็นการอยู่แบบนี้ให้เรามองลักษณะการมองแบบนี้
อืมอืม อืม
นั่นคือเป็นหลักการมองมองที่ว่าไม่ใช่มองอย่างเดียวนะครับมองในเชิงพิจารณา
พิจารณา
เปรียบเทียบ
อุนซุรอืม
นะใช่แล้วก็เราจะนำมาซึ่งซึ่งการขอบคุณอัลลอฮ์ว่าโอ้โหเนี่ยอัลลอฮ์ให้กับเรานะมากมายมหาศาลเลย
ครับ อืม
มันทำให้เราต้องต้องมาขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยการทำที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแล้วก็ทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเรา
ครับ อืม
ปากเรานั้นที่เราที่เรากล่าวจะเป็นประจำนะอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์
อืม
ลิ้นกล่าวพร้อมกับใจในสำนึกในบุญคุณแล้วก็หนึ่งในสิ่งที่เราจะขอบคุณอัลลอฮ์ได้เป็นรูปธรรมมากที่สุดคือใช้เนี่ยมะความโปรดปรานนั้นนั้นมุสตะอีนันลี ลีเนียมะติลลามุสตะอีนันลิอิบาดะติลลาใช้สิ่งนั้นเป็นสื่อในการทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เพิ่ม
ครับ
นะฮะได้เงินได้ทรัพย์สินมาเราแบ่งทรัพย์สินส่วนหนึ่งนะครับใช้เป็นหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามา อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ให้ความรู้เรามาเราใช้ใช้ความรู้นั้นนะฮะต่อยอดฮะต่อยอดในการนำความรู้นั้นเผยแผ่แบ่งปันกัน
อืม อืม
ใช่ไหมฮะความรู้อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ยโอ้โหมันถือเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่แล้ว
ครับ เป็นมัดครับ
เสร็จแล้วเราก็ใช้ความรู้นั้นต่อยอดไปอัลลอฮ์ให้ให้กำลังกำลังกายเราให้ทักษะความสามารถของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเนียมะห์ที่มีความยิ่งใหญ่พอเราได้สำนึกในบุญคุณเนี่ยอ๋อก็ใช้สิ่งนี้แหละฮะใช้
ครับ อืม
ใช้ความสามารถใช้ทักษะที่เรามีอยู่เนี่ยที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ย
ครับ
ต่อยอดในการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์นั่นคือวิถีของมุสลิมวิถีของผู้ศรัทธาเนี่ยที่มันมีแต่เรื่องดีๆในชีวิตของเรานะมัน
ครับผม
ชีวิตที่ดีที่ชีวิตที่ได้ฮิดายฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตที่มีความพอเพียงเพียงพอนะมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราเห็นภาพนะโอ้โหมันมีแต่ความชื่นตาความชื่นใจ
อืม อืม
นะครับในสิ่งที่เป็นดุนยามันเป็นทำให้เราได้มีความสุขนะครับสุดท้ายในวันนี้เลยสักหนึ่งนาทีสั้นๆที่อยากจะให้อาจารย์จาฟัดได้ฝากข้อคิดสรุป
ครับ ครับ
ที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้เรียนเชิญครับ
ครับจริงๆก็ก็ไม่ต้องฝากอะไรแล้วนะ <laughs> เพราะว่า ข้อมูลนี่มันมันมันพอเพียงแล้วก็เพียงพอแล้วเช่นเดียวกันนะครับกับสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังนี้ผมก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮ์มากๆนะครับว่า วันนี้ได้มาพบเจอกันจริงๆไม่ใช่เป็นความบังเอิญอ่ะ มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดฮิดายะห์มาว่ามาทำงานศาสนาร่วมกันประมาณสามวันนะครับ
กำหนดมาให้ ผ่านความตั้งใจ
ผ่านความตั้งใจผ่านความฮิดายะห์ของอัลลอฮ์มานะครับแล้วก็ได้มาพบกับพี่น้องในเพจของ
โอเค
AHLUL KHAIR นะครับของท่านยายาซีน
ใช่
ก็เป็นเป็นเนียมัตเป็นฮิดายะห์ที่เราได้รับเพราะฉะนั้นก็ จากคำพูดทั้งหมดนี้ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่มีคุณูประโยชน์มีคุณูปการขอให้ท่านได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สิ่งใดที่ผิดพลาดนั้นถือว่ามาจากผมแล้วกันนะครับครับขอบคุณครับ
เอาส่วนผมอยากจะจะฝากไว้นะครับกับคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยามเช้าๆแบบนี้ครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอัศบะฮะวัลอาคิเราะฮ์ฮัมมุฮูใครก็ตามที่ที่ตื่นมาในยามเช้าๆแบบนี้แล้วอาคิเราะห์เรื่องของอาคิเราะห์เนี่ยเป็นเป้าหมายของเขา สิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเขานั้นอย่างน้อยสามประการครับหนึ่งญะอะลัลลอฮุกีนันฟีกัลบิฮิอัลลอฮ์จะให้ใจของเขานั้นมีความพอเพียงสองวะญะมะอะละฮูชัมละอัลลอฮ์จะทรงรวบรวบรวมบริบทดีๆให้กับเขา
ครับ
สามวะอัตชุดดุนยาวะฮิยะรอกีมะดุนยาเรื่องของดุนยานี้จะคลานเข้ามาหาเขาเลยนะครับ
อืมมาชา
วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
อัลลอฮ์ วะศอฮบิฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน